รถแทรกเตอร์ Mahindra Arjun Novo หกร้อยห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นับว่าเป็นหนึ่งในรถแทรกเตอร์ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ล่าสุดจากค่าย Mahindra ที่ตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ได้อย่างครบถ้วน ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยแข็งแกร่ง พร้อมเครื่องยนต์ทรงพลังขนาด ห้าสิบห้า แรงม้าทำให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในไร่นา สวนผลไม้ หรือแม้กระทั่งงานหนักในพื้นที่กว้าง ตัวเครื่องยนต์แบบสี่สูบให้พลังการขับเคลื่อนที่มั่นคง และประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังมาพร้อมระบบเกียร์แบบซิงโครเมช สิบห้า เกียร์เดินหน้า และ สิบห้า เกียร์ถอยหลังที่ให้ความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนความเร็วและแรงได้ตามลักษณะงานจริง ทำให้การทำงานสะดวกและคล่องตัวยิ่งขึ้น ระบบพวงมาลัยแบบ Power ที่ติดตั้งมาในรุ่นนี้ ช่วยให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างง่ายดาย โดยเฉพาะเมื่อต้องใช้งานในพื้นที่คับแคบ หรือทำงานต่อเนื่องนานๆ ความนุ่มนวลของพวงมาลัยและความเสถียรในการขับขี่ถือเป็นจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้าม ส่วนในด้านของระบบเบรก Mahindra เลือกใช้เบรกแบบ Oil Immersed Disc Brake หรือเบรกแช่น้ำมัน ซึ่งช่วยให้การเบรกแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้นในทุกสภาพแวดล้อม หนึ่งในจุดแข็งของ Arjun Novo หกร้อยห้า ก็คือระบบไฮดรอลิกที่ให้แรงยกมากถึง สองพันสองร้อย กิโลกรัม สามารถยกอุปกรณ์การเกษตรได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นผานไถหัวหมุนหรือเครื่องพ่นยาฆ่าแมลงทำให้การทำงานเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแรงยกไม่พอ ตัวแทรกเตอร์ยังมีระบบ พี ที โอ ที่ให้กำลังสูงสุดถึง ห้าร้อยสี่สิบ และ ห้าร้อยสี่สิบ อี เหมาะสำหรับงานที่ต้องการใช้งานอุปกรณ์พ่วงหรือระบบขับเคลื่อนเสริมต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของห้องโดยสารก็มีการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยและใส่ใจผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้น เบาะนั่งกว้างและสามารถปรับระดับได้ พร้อมแผงควบคุมที่จัดวางอย่างลงตัวให้ใช้งานง่าย ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นทัศนวิสัยได้ชัดเจนแม้จะต้องขับทำงานเป็นเวลานานตลอดวัน นอกจากนี้ระบบกันสะเทือนของเบาะนั่งยังช่วยลดแรงสั่นสะเทือนได้ดี ทำให้ไม่รู้สึกเหนื่อยล้าระหว่างการทำงาน โดยรวมแล้ว Mahindra Arjun Novo หกร้อยห้า ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถแทรกเตอร์ที่คุ้มค่าในแง่ของสมรรถนะ การใช้งานจริงและความทนทานสำหรับเกษตรกรที่กำลังมองหาแทรกเตอร์ขนาดกลางที่สามารถรองรับงานหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของราคาและคุณภาพอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพด้านการเกษตรหรือผู้เริ่มต้น Arjun Novo หกร้อยห้า ก็สามารถเป็นคู่ใจในการทำงานของคุณได้อย่างแน่นอน